Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ คลิปนี้เราใช้แอป YouCut นะครับในการตัดต่อ เฮ้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้เสียงจะเป็นยังไงนะครับ คือบางแอปมันตัดต่อโอเคนะ แต่ว่าไม่มีตัวช่วยในการลดเสียงรบกวนนะครับ ส่วนบางแอปมีการตัดเสียงรบกวน แต่ว่าพอบันทึกปุ๊บนะ render ปุ๊บ เสียงกลายเป็นเสียงแบบยุคเรโทรอะโทรศัพท์ยุคเรโทร <laughs> งงไปอีกนะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอน render เสร็จ ไม่ใช่ว่าสรุปก็คือกลับไปใช้ CapCut อีกนะ ซึ่ง CapCut นี่รายเดือน 200 กว่าบาทอะบางทีมันก็แรงไปนะ สัปดาห์หนึ่ง179 ปี หรือเราจะซื้อรายปี1,000 กว่าบาท ถ้าเราคิดว่าเราได้ใช้ในการตัดต่อเยอะรายปีมันก็ทุกอย่างมันต้องใช้เงินจริงๆนะ บนโลกใบนี้เนี่ย การใช้ชีวิต การจะทำอะไรต้องใช้เงินจริงๆนะ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านเรือประจำเดือนนะครับ แล้วก็อย่าตกใจนะ ถ้าวันนี้ลงหลายคลิปหน่อยเกี่ยวกับเกม The Battle Cats นะครับ เพราะว่าบางทีผมอัดไว้กระปิดกระปอยไงนะ ก็เลยอ่ะ นั้นเราเอาคลิปแบบนี้นะครับ มาทำการตัดต่อโดยใช้ทดสอบนะครับ การตัดต่อแอปต่างๆเลยละกันนะครับ ชนะด่านเรือประจำเดือนไปเป็นที่เรียบร้อยนะ น่าจะได้เล่นแค่ด่านนี้แหละ เพราะว่าพลังงานไม่พอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้
โทษเกมทำไม เกมมันไม่ได้ผิด ทำไมเวลามีคนทำผิด ชอบไปโทษเกมกันโทษเกมทำไม มันก็อยู่ที่เดิมของมัน ทำไมมีแต่คนโทษเกม